จะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้จะเสร็จไหมเนี่ยเอามือนั่นแหละกินรีกิน 10 tien jaar voor te zijn van vooruit en zien dat ik niets kunnen veranderen heb. En wij kunnen nu het verschil maken, stap voor stap. Het werk is nooit af, maar hier zijn drie belangrijke stappen vooruitgezet voor de werknemer en in mijn uitbreiding. Iedereen die krijgt zijn best doet, en ik ga ervan uit dat de vakbonds ook het verschil maken voor de werknemers. Dat doen ze heel hard door, door druk te zetten op belangrijke sociale thema's, maar nu is het tijd om daar ook resultaten aan te koppelen liggen op tafel ik dronen, en ik vertrouwen in. Ik hoop alles sinds als ze meeluisteren. de werkgevers trouwens en dat een echt akkoord maken. Nou, เนี่ยเซ็ดเนี่ยถุงเนี่ยทิชชู่ไะโอเคนั่นแหละโอเคเช็ดมือเลยอืมนั่นแหละค่อยๆเรียนรู้ไปโอเคอืมโอเคเอาวางไว้นั่งนั่นแหละ เอาอนี่แหละเพื่อนอีกก็เช็ดอีกโอเคอ่ะเอามาพับให้สวยๆอ่าเช็ดอีกอเช็ดอีกอ่เช็ดเช็ดยังเช็ดให้มันสะอาดก่อนอืมค่อยจกใหม่โอเคมาอ่ะจกไปทีนี้จกกับจกต่ออืมตัวนี้ดีๆก็ไม่ยอมถอดออกค่ะ ไอ้กน,นี้ไม่ยอมใส่ค่ะเราจะใส่พลาสติกค่ะ<า>นน่าจะมาเล่นค่ะไม่ให้หมาค่ะไม่ให้หมามามาจะทิ้งให้มาปลาไปทิ้งมาออขอนะดังคือว้าดังคือ ป๊าป๊าจะคอยให้แบบมามะกินข้าวมามะเร็วๆมามะเก็บนะให้ป๊าป๊าเก็บนะมามะให้ป๊าป๊าเก็บนะโอเคป๊าป๊าซานรดานอ่ลให้ปะป๊าปะาเอ้าแล้วก็ไม่ยอมแล้วก็ไม่กินนะอีเติร์นคูชีเติร์นนั่งลงดีๆดีไหน ก็จะเสร็จเปือ่อยหมดลนะนะป้าป้าไปแล้วน,นะแร็กนะแรกะ็กก,ก็หนูไม่กินแล้วนะจะเรียกหาทำไมนะมนมอ่ะนะ้ำ กินแอปเปิ้ลมั้ยมาม่าเอาแอปเปิ้ลให้กินนะ ไว้ในจานสิลูกว,วางไว้ในจานโอ้มันจะหกห,หมดแล้วหกหมดแล้วลุ้นลุ้นลุ้นกินข้าวทีแม่ไม่ลุ้นนะหวานนะคะ,ะใช้ช้อนสิลูก ใช้ช้อนดีกว่าไหมคะโอเคใช้ช้อนดีกว่าเก่งมากค่ะให้หม,มาป้อนไหมคะหม,มาป้อนไหมไม่ให้ป้อนค่ะให้ป้อนจะกินเองใช่ไหมคะ กินเองนักเลงพอค่ะมาม,ะม<ะ>่าสก่งมาก<อ>มค่อยๆเรียนรู้ไปคะ่ะนั่งดีดีนะคะนั่งดีดีนะคะ แล้วเป็นไรคะเดี๋ยวมาลาเก็บทีเดียวเดี๋ยวมาลาเก็บทีเดียวหนูว่าทามให้หมดเร็วๆเข้า,มมาแม่เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะมามั้าก่อนค่ะเห็นมากค่ะ Mm -hmm. wow. Can you give me one spoon of tea? Yeah. Can you give me one coffee spoon of Yeah. ม <Yes. S 2> ันจะอิ่มไหมเนี่ยแอนจะกินเองแล้วามาลาาูกไุ้หนูก็พยายามทานให้มันหมดได้ไหมคะพยายามทานอีกนิดนึงค่ะอยากทานเอง ตต่มันไม่เข้าปากเลยหกหมดเลยไม่ยอมค่ะไม่ยอมค่ะ,อ,ะอันนี้เอามาใส่ให้เอามาใส่ให้โอเคอ่ะเอาไปได้ลนะเอาไปได้และเนี่ยช้อนตัวเนี้ยเอาไปได้แล้วค่ะนั่งลงค่ะทำได้ค่ะนั่งลงค่ะทานข้าวค่ะ มารู้แล้วจะนั่งทานข้าวก่อนได้ไหมคะนั่งทานข้าวก่อนนั่งทางนทน,ท <c oughs> นิ่งค่ะแม่ะไม่ทำให้แม่ทำให้